วางขายที่ไหนบ้างคะ
ครับ
ที่วัตสัน CJ ไปซื้อกันได้เลยนะคะ
ครับ
คือจริงๆที่เขาบอกว่าที่ให้ย้ำที่ขายวัตสันซีเจเนี่ยถ้าไม่ได้มาตรฐานเขาไม่รับ
ใช
ถูกจริง
เพราะฉะนั้นอันนี้เรียกว่าได้มาตรฐาน
่
ๆพี่กิ๊กแล้ววันนี้ที่มาออกรายการอะราคานี่มันจะเท่ากับที่ขายที่วัตสันกับ
ครับ
ค่ะ
CJ ไหมถูกกับป่ะฮะอันเนี้ย
อันนี้ถูกกว่าสิเพราะ5ขวดนะ
จริงป่ะฮะ
นั่น
ใช่
พี่
ถูกกว่าเยอะเลย
5ขวด 990นะ
งั้น
นั่น
ย้ำโปรคุณผู้ชมจดนะ
จดเอาปากกาไว้เลยนะคุณผู้ชมค่ะจดไว้เลยนะคะ
จดปากกาจดเลย ย้ำโปรเลย
ค่ะ NISITCG 5 ขวดนะคะราคาเพียง990
ครับ
บาทค่ะขวดใหญ่ๆแบบนี้โบกไปเลยนะคะ40
ครับ
ml แบบนี้รับไปเลย5ขวดในราคา990
ค่ะ
บาทส่งฟรีทุกออเดอร์มีเก็บปลายทางสะดวกสบายมากๆรีบสั่งเลยนะคะเพราะว่าของหมดสต็อกมากเติมไม่ทันขายเลยจริงๆค่ะ
คุ้มมาก
add ไลน์มาที่ @nisit นะคะ @NISIT หรือว่าสแกน QR code ที่หน้าจอได้เลยค่ะ
ครับ
อืม
ขวดใหญ่คุ้มมากปกตินะที่เราเห็นเขาจะขายกัน30
ใช่
ml
ใช
อัน่นี้40 ml นะ
ขวดใหญ่คุ้มกว่าที่อื่นด้วยนะครับ
โอ
ใช่
ขวดหนึ่งนี่ใช้ได้ประมาณ
้
อุ้ยพี่กิ๊กจำไม่ได้แต่ว่าใช้นานนะ
กี่ นานเนาะ
เกินเดือนแน่นอน
แต่พูดจริงๆพี่กิ๊กใช้บ่อยไงเทียบกับพี่กิ๊กไม่ได้เพราะพี่กิ๊กใช้เช้ากลางวันเย็น
ค่ะ
ค่ะ
ว่างๆอยู่ล้างหน้าเสร็จจะถุยแล้ว
ครับไม่มีอะไรทำเหรอฮะพี่
ไม่มีอะไรทำเพราะลูกถ้าเอ้าลูกไปโรงเรียนทำอะไรอ่ะก็ต้องดูแลตัว
เออ
อ๋อ
เอง
ดูซีรีส์ไง
ว่างๆก็ดูแล
ซีรีส์ไปก็อ่ะกดดู
เออ
แต่จริงๆก็คือใช้ได้ตลอดเช้ากลางวันเย็นยิ่งใช้เยอะก็จะยิ่งแบบ
ได้ ใช้ได้ตลอดเขาไม่จำกัด
ค่ะ
ก็อย่างเดียวที่เสียคืออะไรบ้างเสียเงินไง
บำรุงหน้าของเรา คืออะไรฮะ เฮ้ยแต่เสียเงิน
เปลืองเงินไง
ในโปรนี้ถูกมากทุกคน
ใช่
คุ้มมากคุณ
เอาจด